นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เว้ยระวังระวัง เว้ยยืดยืดยืด เว้ยเจ็บโถย โอเค สวัสดีครับผม Super Gumball Funner Music นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Talking Tom Candy Run EP 2 นะครับผมแล้วนะ เมื่อกี้พาอะไรตักที่แล้วนะครับผม แต่ผมว่า นี่ไง เอาละต้องใช้ยางประหยัดไปดูไปกันเลยนะครับผม ตั้งลายก่อนตั้งลายก่อน ต่อไปใช่เนาะไปที่สวนสนุกกูที่วันเดอร์แลนด์โอเค นี่โว้ ว้าวนี่ไง เยี่ยมว้าวแจ๋ว โว้ นี่โว้โห ยักษ์เลยปะโถ เดี๋ยว กูเมื่อกี้ไม่เมนใช่ไหมได้ เว้ย เว้ย นี่โว้ ว้าวโว้ นี่โว้โหแมนสุดยอดเลย นี่ว้าว แจ๋วว้าว โอ้โหนี่ไง นี่โว้ ว้าว เว้ย เว้ย เว้ยเนี่ย เว้ยก้ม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  อุ้ย เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยว ยังมีคลังสมบัติอยู่นะเนาะ อยู่ที่สระว่ายน้ำ เว้ยระวังระวัง เยี่ยม ว้าระวังระวังโอ้โห เว้ย นี่เดี๋ยวนี่ไงล่ะโว้ย ลืมไปสนิทไปทั้งตัว ว้าว100,000แล้ว yes นี่ไงล่ะเดี๋ยว ยังอัปเกรดแบบนี้มาเนาะ แล้ว tap to continue เอาล่ะ แต่ผมอะไรกับแบบนี้มา นี่ นี่โอเคซื้อเลย เว้ย เยี่ยมว้าว ก็ไปเอานี่ไงล่ะ แต่ผมมันไม่กี่อะไรก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเดี๋ยว ไปกันเลย โว้ นี่ดีเดียว เอาละ ไปกันเลยเนาะ นี่โว้ ว้าวนี่นี่นี่ โว้ นี่ว้าว โว้แจ๋ว ฮ่าฮ่าเยี่ยม นี่มันเจ๋งไปเลยเนาะ เดี๋ยวว้าว นี่ เยี่ยมว้าว นี่เจ๋งว้าว นี่มันไม่เกี่ยวกับอะไรของมันเลยเนาะ นี่ ว้าวเจ๋งสุดยอดเลย นี่โดดโดดโดดโอ้เย้ เว้ยเดี๋ยว เว้ย นี่ นี่วู้โหยโดดโดดโดด ต้องข้ามด้วยล่ะเดี๋ยว ก็ไม่เข้าใจนะเนาะเดี๋ยว นี่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ใหม่แล้วนะเนาะโอ้ยเดี๋ยว แจ๋ว เว้ย เว้ยเว้ย นี่ นี่ไง yes เว้ยเดี๋ยวเว้ยเกือบเว้ย เว้ย เว้ยเดี๋ยว นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เว้ยระวังระวัง เว้ยเยี่ยเยี่ย เว้ยเจ็บโถเอ้ย ว้าว แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ เยี่ยม ว้าว เยี่ยมมีอะไรบางอย่างเนาะ ดาวฟรี โอ้ เดี๋ยวเอาเกรดนี้ไง เว้ยมันไม่เห็นไปเจอเลยซ้ำเนาะ โอเค แต่ผมอะไรเนี่ยเนาะ ไปกันเลย รถไฟเหาะนี่ นี่เดียว นี่ไง โว้โห เว้ยเอ้ยระวัง นี่อยู่เว้ย เว้ยเดี๋ยว นี่เยี่ยมเจอซูเปอร์ฮีโร่มาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว เนาะเอาละเอาละ แจ๋ว นี่ อยู่ที่พีระมิดนี่ไง อยู่ที่ประวัติศาสตร์นี่ไงล่ะ เว้ย นี่เดี๋ยว เว้ย นี่ว้าวแม่ แจ๋วเจอหิมะแล้วล่ะ นี่ไง มัมมี่โดนพิศาจอยู่ดีเลยเนาะ โว้ เว้ยเว้ย เว้ย แจ๋วนี่ไงเนี่ย แล้วมา อัปเกรดมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะถึงแล้วล่ะ อ๋อโอเค แจ๋วเอาละ เอาละซื้อเลย โอเคไปกันเลยเนาะ เอ้ยเดี๋ยว เว้ยเว้ยเว้ย นี่ นี่ โว้ อุ้ยเว้ยไม่จริงใช่ปะ เว้ย เว้ย นี่ นี่ดิโว้ ว้าว เยี่ยมแจ๋ว โว้นี่ เว้ยเว้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเว้ย เว้ยอยู่เว้ย นี่โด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  ว้าวนี่มันก็ไม่เร็วเท่าไหร่นี่นะเว้ยเดี๋ยว รถไฟเหาะ แจ๋ว นี่ วุ้ย อีกแล้วโอ้โห เว้ย เข้าใจเดี๋ยว อืม อืม โอเค เยี่ยมเยี่ยม ก็เลิกดู เยี่ยมว้าว นี่ไง ว้าวไง โอเคไปกันเลย ที่สวนสระว่ายน้ำ นี่ไง เอาละโดดโดดโดดว้าว นี่ นี่ เยี่ยมเลย แจ๋ว โอ้โหนี่ จะไปหามันไม่เกี่ยวกับอะไรของมันเลยนะเนาะ ว้าวหลบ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  เว้ย นี่ เว้ยเดี๋ยว นี่แจ๋ว โอเคอุ้ยจะโอ้ยเสร็จปะ เยี่ยมโยโห ไหม ซื้อเลย ไหม เงินไม่พอไปกันเลย นี่ปะโถนี่ไง เอาละไม่กระโดดแบบนี้มาอยู่นะเนาะ สปีดเลยโอ้โหโห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยม ว้าอัปเกรดมาอีกโอ้ว้าวว้าวว้าว เยี่ยมใจปะ เยี่ยมโว้ เว้ย นี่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  ไอ้นี่ไอ้นี่ไง เว้ยระวังระวัง นี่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 เยี่ยม จะไปที่หอพิพิธภัณฑ์ยังไงละเออ เว้ย นี่โดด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 โอ้โห เว้ย เยี่ยมแจ๋ว เว้ย เว้ยเว้ย เงยโดดโดดโดดโอ้ย ว้าวนี่ โว้นี่มันสูงสุดขนาดนั้นนี่เดี๋ยวอุ้ยเจ็บจะตายโถ เดี๋ยวเดี๋ยว นายชื่อใครเอ่ย นี่ โว้ย มันเมื่อกี้มันไม่พอนี่นะเว้ยเดี๋ยว เล่นอีกครั้ง แหม เดี๋ยวนี่ นี่โอ้ อุ้ย เดี๋ยวโดดโดดที่ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบน้ำมันนะเนาะเดี๋ยวเข้าใจเข้าใจ นี่โดดช้าๆเลยนี่ไง แจ๋ว โว้ว เว้ย อุ้ย นี่ แจ๋วนี่ไง นี่อีกครั้งหนึ่งโว้ นี่ไงเยี่ยมแจ๋ว นี่เย้ยโอ้โหลมเลอะเทอะนี่ มันมีอีกคลังสมบัติไหมเนาะ นี่ไงบัตตีใหม่เยี่ยม โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไหม โอเคนะครับผมว่านะเนาะ แน่ใจนะว่าเดี๋ยว โอเคแล้วก็พอแล้ว เอาละครับผมว่านี่เดี๋ยว นี่ไงกดเรื่องเลยเยี่ยม แล้วก็ขอขอบคุณที่ช่วยกด subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแห่งใจกันนะครับแล้วก็นะครับสวัสดีครับ